เราจะขึ้นแถวที่11นะคะ โซ่3ค่ะ โซ่3แล้วก็มาร์ค ถัก1หลักลงในช่องค่ะ แล้วก็โซ่1นะคะ ลงในช่องค่ะ ตามด้วยโซ่2ค่ะ เว้นหลัก เว้นหลัก เว้นช่อง เว้นหลัก แล้วก็มาทำลงในช่องนะคะ ทั้งหมด2หลักด้วยกันนะคะ ทำเป็น V นะ 1 2นะคะได้2แล้วนะคะ แล้วก็พอตรงหลักนี้ก็ทำปกติไป1ครั้งค่ะ นับเป็นหลักที่1นะคะ ถักไปทั้งหมด9หลักนะคะ หลักที่1ตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ หลักที่1ต่อไปก็เป็นหลักที่2ในช่องนะคะทำทั้งหมด9หลักค่ะ ได้9หลักแล้วนะคะ แล้วก็โซ่1ค่ะ เว้นหลักที่เป็นข้าวโพดนี่นะคะ แทงลงไปในหลักนี้ค่ะ หลักริม นับเป็นหลักที่1นะ หลักที่1นะคะ หลักที่2ก็ในช่อง ทำไปทั้งหมด9หลักเหมือนกันค่ะ ได้9หลักแล้วนะคะ ช่องนี้เราจะทำเป็น V นะ 1 2ทำเป็น V ค่ะ แล้วก็ตามด้วยโซ่2ค่ะ เว้นหลัก เว้นช่อง เว้นหลัก แล้วก็มาทำลงในช่องนี้นะคะ1ครั้ง โซ่1ค่ะ ทำลงในช่องนะคะ1นับเป็นหลักที่1ค่ะ อันนี้นับเป็นหลักที่1นะคะทำไปทั้งหมด3หลักนะคะ1 2 3ได้3หลักแล้วนะคะ หลักริมนี้เราก็ทำอีก1ครั้งค่ะ เสร็จแล้วเราจะทำตะขอนะคะ เป็นตะขอหน้าค่ะ พัน1ครั้งแล้วก็ดันไปข้างหน้านะ แถวที่11จะทำตะขอหน้าหมดเลยนะคะ แล้วก็โซ่1ค่ะ โซ่1เว้นช่องนี้นะคะทำตะขอหน้า ถักหลักปกตินะคะ ตรงหลักที่ชิดกับที่เราทำตะขอเมื่อกี้นี้ นับเป็นหลักที่1ค่ะ ทำไปทั้งหมด9หลักค่ะ ได้9หลักแล้วนะคะ หลักริมเราก็จะทำตะขอค่ะ ตะขอหน้าค่ะ ปลด2แล้วก็โซ่1ค่ะ เว้นช่องนี้นะคะ ทำตะขอหน้าค่ะ ปลด2แล้วก็ปลด2ในหลักที่เราทำตะขอเมื่อกี้นะคะ เราก็จะทำในหลักด้านหลังของทำในตัวหลักไปด้วยค่ะพลิกมาด้านหลังนะคะ ทำ F 1หลัก ปลด2แล้วก็ปลด2ค่ะ แล้วก็ ถักลงไปในช่อง1หลักค่ะ ในหลักอีก1ครั้ง แล้วก็ในช่อง อีก1นะคะ เราได้มา3หลักแล้วนะคะ จากที่เราทำตัวนี้นะ ก็จะได้ในช่องในหลักในช่องนะคะ แล้วก็โซ่1ค่ะ เว้น1ลงหลักถัดไปลงในช่องถัดไปนะคะ โซ่1เว้น1ลงในช่องนี้ค่ะ ก็ได้1ช่องนะคะ แล้วก็โซ่2ค่ะ เว้นหลัก เว้นช่อง เว้นหลัก มาทำ V ลงในช่องนี้นะคะทำ V ลงในช่องนี้นะ ทำ V นะคะ นี่นะคะ ได้ V แล้วก็ถักในหลักปกตินะคะ คือหลักนี้นะคะ นับเป็นหลักที่1ค่ะ นับเป็นหลักที่1นะ ถักไปทั้งหมด9หลักค่ะ หลักที่2ลงในช่อง ถักมาได้9หลักแล้วนะคะ ก็โซ่1ค่ะ เว้นหลักที่เป็นเม็ดข้าวโพดมาลงหลักข้างนี้นะคะ ข้างเม็ดข้าวโพด นับเป็นหลักที่1แล้วเราก็จะถักต่อไปนะคะ9หลักนะคะอันนี้หลักที่1นะคะ หลักที่2ในช่อง ถักไป9หลักค่ะ ได้9หลักแล้วนะคะ แล้วเราก็จะถัก V ลงในช่องนี้นะ1 2 ถัก V ลงในช่องนะคะ ตามด้วยโซ่2ค่ะ เว้นหลัก เว้นช่อง เว้นหลัก มาลงในช่องนะคะ1ครั้ง แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่1เว้นหลักมาลงในช่องค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วมาต่อแถวที่11เหมือนเดิมนะคะ เมื่อกี้เราก็ทำแถวที่11ไป จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะถักลงไปในหลักนี้นะคะ1หลัก ถักลงในช่อง1หลัก แล้วก็ในหลักนี้อีก1หลักค่ะ ในหลักนี้เราจะทำตะขอต่อด้วยนะคะ ตะขอหน้านะคะ ในหลักนี้ หลักที่เราทำเมื่อกี้นี้นะคะ ทำตะขอหน้าไปด้วย ปลด2แล้วก็ปลด2ค่ะ ทำตะขอหน้าเสร็จแล้วก็โซ่1เว้นช่องนี้นะคะ มาทำตะขอหน้าตรงหลักนี้ค่ะ ปลด2ปลด2ถักหลักปกตินะคะ ลงไปหลักที่ชิดกันตรงนี้ค่ะ นับเป็นหลักที่1ถักไปทั้งหมด9หลักนะคะ มาได้ถึงหลักที่9นะคะ หลักริมนี้เราก็จะทำตะขอค่ะ ดันขึ้นมา ปลด2แล้วก็ปลด2ค่ะ ตามด้วยโซ่1เว้นช่องนี้ หลักนี้เราจะทำตะขอนะคะ ดันไปข้างหน้าค่ะ ปลด2ปลดโอ๊ยเดี๋ยวเพิ่งขออีกรอบนะคะ ทำตะขอ ปลด2ปลด2เสร็จแล้วลงหลักเดียวกันนี้นะคะ เราก็จะทำ F ปกติพลิกมานะคะแทงลงไป ปลด2ปลด2แล้วก็ถักปกติลงมาในช่องค่ะ1หลักลงในช่อง ตรงหลักอีก1หลักค่ะ ในช่อง1โซ่1แบบนี้นะคะ ในช่อง1โซ่1แล้วก็เว้นหลักนี้นะคะ ลงในช่องค่ะ ตามด้วยโซ่2เว้นหลัก เว้นช่อง เว้นหลัก ลงในช่องนะคะเดี๋ยวนะคะ โซ่2แล้วก็เว้น1หลักเว้นช่องเว้น1หลักลงมาในช่องนี้นะคะ ถักเป็น V นะคะ1 2พอ V เสร็จแล้วก็ลงมาในหลักปกติ1ครั้ง นับ เป็นหลักที่1ค่ะ ถักไปทั้งหมด9หลักนะคะ ถักมาได้9หลักแล้วนะคะ ก็โซ่1ข้ามหลักเม็ดข้าวโพดมาลงหลักข้างๆนี้นะคะ หลักข้างๆนี้เรานับเป็น1นะคะ ถักไปอีก9ค่ะ ถักมาได้9หลักแล้วนะคะตั้งแต่หลักตรงเม็ดข้าวโพดนะคะ ต่อไปนะคะ ในช่องนี้นะคะเราจะถักเป็น V ค่ะ1 2แล้วก็โซ่2นะคะเว้นหลักเว้นช่องเว้นหลักมาถักลงในช่องนะคะ มาถักลงในช่องแล้วก็โซ่1ค่ะ เว้นหลักมาถักลงในช่องค่ะ ถักลงช่อง แล้วก็ถักไปอีก2หลักนะคะก็คือหลักนี้ค่ะหลักที่1หลักที่2อีกหลักหนึ่งก็คือหลักที่3ตรงตัวหลักพอดีนะคะ หลักที่3แล้วในหลักที่3นี้ค่ะเราจะทำตะขอนะคะ ดันขึ้นค่ะ ปลด2ปลด2เสร็จแล้วเราก็ถักโซ่1ค่ะ เว้นช่องนี้นะคะ มาทำตะขอตรงหลักนี้ค่ะ2แล้วก็2ปลด2แล้วก็ปลด2นะคะ พอได้ตะขอเสร็จแล้วเราก็ถักปกตินะคะลงไป1หลัก นับเป็นหลักที่1ค่ะ เราจะถักไปทั้งหมด9หลักนะคะ อันนี้เป็นหลักที่1ถักมาถึงหลักที่9แล้วนะคะหลักริมตรงนี้เราจะทำตะขอค่ะ ปลด2ปลด2แล้วก็ตามด้วยโซ่2นะคะ นะคะปลด2ปลด2ใส่ตามด้วยโซ่1ค่ะ เราทำตะขอเสร็จแล้วเราก็โซ่1นะคะ เว้นช่องนี้ค่ะ มาทำตะขอตรงหลักนี้นะคะ ทำตะขอหน้าลงหลักนี้ค่ะ ปลด2ปลด2แล้วก็ถักลงไปในหลักด้วยนะคะพลิกมาข้างหลังค่ะ ถักลงไปในหลักด้วย จะอยู่ตรงนี้นะคะ มองยากหน่อยค่ะนี่ ปลด2แล้วก็ปลด2แล้วก็ถักอีก1นะคะลงในช่องค่ะ แล้วเราก็จะจบแถว ตรงที่เรามาร์กไว้เลยค่ะ ก็คือทำ C จบแถวนะคะ รอบผ่าน นี้เราก็เสร็จแถวที่11แล้วค่ะ เสร็จแถวที่11นะคะ